สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ผมสุทธิพงศ์นะฮะ วันนี้ผมมีหน้าที่ในการที่จะมาบรรยายให้พวกเราเข้าใจว่า สิ่งที่ผมจะนำพาไปสู่ธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจอะไร และเพื่อนๆจะเข้ามาและจะได้ประโยชน์อะไร แล้วอะไรเป็นมูลเหตุสำคัญในการที่เพื่อนๆควรจะเข้ามาร่วมธุรกิจตรงนี้นะครับ และสถานะที่เราจะทำงานกันตอนนี้เนี่ยลักษณะกิจการของเราเนี่ยเป็นกิจการคู่ขนานกับบริษัทขายตรงอันดับหนึ่งของเมืองไทย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวในเรื่องของรายรับหรือความมั่นคงนะครับ เราเน้นเรื่องวิธีการทำงานเป็นหลักนะครับ ส่วนเรื่องของรายรับที่เราจะได้เนี่ยมาจากบริษัทที่มั่นคงอยู่เป็นร้อยปีอยู่แล้ว และเป็นระบบการจ่ายเงินที่เงินไหลเข้าบ้านเราได้อย่างง่ายแล้วยั่งยืนด้วย ผมได้สร้างนวัตกรรมเล็กๆขึ้นมานะครับ เป็นเจ็ดนวัตกรรม และผมเอานวัตกรรมตรงเนี้ยมาเชื่อมต่อกัน เป็นระบบปฏิบัติการ หลังจากที่ออกมาเป็นระบบปฏิบัติการแล้วเนี่ย ผมได้นำมาแบ่งออกเป็นสองภาคส่วน คือภาคส่วนในด้านของการตลาด และอีกภาคส่วนนี่คือเรื่องของการปฏิบัติอย่างไรให้เกิดเงินไหลเข้าบ้าน เราทำความเข้าใจสั้นๆกับเจ็ดนวัตกรรมเล็กๆตรงนี้ที่ทำให้คนไทยธรรมดาสามารถจะประสบความสำเร็จได้เหมือนอย่างมืออาชีพกันก่อนนะครับ ผมเล่าให้ฟังสั้นๆนะครับ เรามีบทที่ขยายความตรงนี้อยู่แล้ว อย่างเช่น Post Planner เนี่ยจะเป็นการโพสต์ล่วงหน้าเราทำงานวันเดียวนะครับ สามารถจะให้ผลงานได้ถึงเป็นเดือน แล้วการโพสต์ตรงนี้ผมเตรียมคอนเทนต์ไว้เป็นวิดีโอสั้นๆนะฮะจำนวนเยอะมาก ได้รับความสนใจจากผู้ที่เห็นโพสต์ตรงนี้อย่างมากเลย อันที่สอง Smart Fan Page ใครเข้ามาเป็นสมาชิกได้ Smart Fan Page ทั้งหมดนะครับ ส่วนว่า Smart Fan Page เป็นอย่างไร ก็ที่เราดูกันอยู่ตรงนี้เองนะฮะ และอันที่สามก็คือ Video Marketing จะเข้าแทรกอยู่นะครับ ทั้งเรื่องของการทำการตลาด และเรื่องของการอธิบายบทเรียนต่างๆ รวมทั้งการอธิบายเนื้องานทั้งหมดเลย ทุกหน้าจะมีวิดีโอบอกเราหมดเลย ส่วนอันที่สี่เนี่ยจะเป็น Attraction Marketing จะเป็น Attraction Marketing แบบเหนือชั้นนะครับ ซึ่งเป็นการส่งเมลด้วยวิดีโอไฟล์นะครับ แล้วก็การสร้าง Relationship ตั้งแต่หน้าออฟฟิศถึงในออฟฟิศ ทั้งหมดเนี่ยทำให้เกิดผลลัพธ์ในการดึงดูดคนเข้ามาได้อย่างมากมายเลย มาดูอันที่ห้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยในการทำงานนะครับ Worksite หรือพื้นที่หรือพื้นที่การทำงานตรงนี้เป็นที่ที่เราจัดให้มีฟีเจอร์ทั้งของใน Facebook แล้วก็ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะฮะ ใส่ไว้อย่างอัดแน่นเลย ทุกคนสามารถจะทำความสำเร็จได้อย่างง่ายถ้ามีระบบการทำงานอย่างที่อยู่ใน Office Online และหนึ่งในระบบนั้นก็คือ Unit System นะครับ เป็นผัง A เล็กๆ ซึ่งทำให้คนเข้ามาแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จได้ทุกคน ทุกคนทำงานง่ายหมดเลยนะครับ เพราะว่ามีตัวช่วยมีระบบการ support เยอะมาก แล้วก็มาดูอย่างที่เจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นอย่างสุดท้าย ซึ่งผมอาจจะเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมทางความคิด เรื่องของหลักสูตรมหัศจรรย์ ซึ่งเป็นการตกผลึกเรื่องของ The Top Secret ภาคปฏิบัติเลยนะครับ พอมาเป็นภาคปฏิบัติแล้วเนี่ยผลลัพธ์สุดท้ายคือทุกคนสามารถมีกิจการแล้วขยายสาขาได้โดยง่าย ตอนนี้เราผ่านนวัตกรรมทั้งเจ็ดไปก่อนนะครับ เรามาดูว่าเราแบ่งนวัตกรรมตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่การทำงานออกเป็นสองส่วน สองส่วนที่เราแบ่งเนี่ยแบ่งกันทั้งตามเป้าหมายนะฮะแล้วก็ตามพื้นที่ด้วย ในส่วนของการแบ่งตามเป้าหมายเนี่ยเราเรียกว่าเป็น Easy Ad พื้นที่ให้อยู่ในหน้าออฟฟิศนะครับ ส่วนพื้นที่ในออฟฟิศนะครับก็จะเป็นเรื่องของการทำยังไงให้เกิดการสร้างสาขาได้โดยง่าย ตอนนี้พอเราแบ่งสองส่วนแล้วเรามาทำความเข้าใจทีละส่วนนะครับ ไม่ว่าจะส่วนแรกนะครับหรือว่าส่วนที่สองก็ตามทั้งหมดอยู่ในนี้ครับ ทุกคนเมื่อเป็นสมาชิกทุกคนจะได้อันนี้หมดเลย เราเรียกว่าอะไรครับ Smart Fan Page หน้าตาอาจจะต่างกันนะครับ แต่ตรงข้างล่างเนี่ยจะมีแท็บนะครับ แท็บทุกคนจะเหมือนกันนะครับ แต่เราสามารถจะปรับเปลี่ยนได้เพราะว่าทุกคนจะเป็นแอดมินในเพจของตัวเองนะฮะ ในนั้นเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่าแท็บ Office Online เมื่อแท็บ Office Online เข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำงานทั้งหมดได้ในเพจนี้หมดเลย แล้วเรามาดูการทำงานในส่วนแรกนะครับ จากแท็บนี้เนี่ย Easy Ad จะเป็นตัวแรกเลยนะครับ จากหน้าแรกแล้วก็จะไปสู่ Easy Ad ตอนนี้เรามองตรงนี้เราก็จะเห็นภาพชัดอยู่ทั้งสองด้านเลยนะครับ ด้านของหน้าออฟฟิศและด้านของในออฟฟิศซึ่งมีเป้าหมายต่างกัน ตรงนี้ผมจะเริ่มอธิบายในส่วนของหน้าออฟฟิศก่อน เพราะว่าหน้าออฟฟิศเนี่ยมีความสำคัญมากๆ เป้าหมายของหน้าออฟฟิศมีอยู่สองอย่าง ทั้งหมดเป็นเรื่องของการสมัครนะฮะ เพียงแต่สองอย่างนี้จะเรียกว่าขั้นตอนในการสมัคร Easy Ad เนี่ยเราเข้ามาในกลุ่มก่อนนะครับ แล้วเราก็เป็นผู้แนะนำแล้วก็สร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมานะครับ คนที่เข้ามาในกลุ่มเนี่ยจะได้รับการติดตามจากอีเมล Auto Responder นะครับ ซึ่งเป็นระบบอัตโนมัติ เมื่อปฏิบัติแล้วเนี่ยใคร say yes เข้ามาก็จะเป็นรายงานของอีเมลของคนนั้นนะฮะ แล้วเรามาดูกระบวนการนะครับ ในการที่จะทำให้เกิดการปิดการสมัครในฟอร์ม A เนี่ย ผมมีเมนูอยู่ สาม เมนูนะครับ ตรงนี้ไม่รวมในส่วนที่เรียกว่าเป็น call center นะฮะ ตรงนี้ทั้ง สาม เมนูจะทำหน้าที่ในการช่วยการปิดการสมัคร ทั้ง สาม ส่วนเนี่ยนะครับ คนที่เข้ามาดูแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดการสมัครง่าย แล้วก็การสร้างกลุ่มให้เพื่อนๆเรามาสมัครตามเราเนี่ย ซึ่งเรียกว่าเป็น Easy Ad Easy Group เนี่ยเกิดขึ้นโดยง่ายเลย แต่ตอนนี้ผมจะพาทัวร์ก่อนนะครับว่าใน สาม เมนูนี้มีอะไรบ้างดีไหมครับ เช่นเดิมนะฮะเราเข้ามาที่เพจอันนี้นะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็น Smart Fan Page เราจะเห็นเมนูอยู่ตัวนี้นะครับสามเมนูบนเป็น สาม เมนูหลักนะครับ ผมจะเลื่อนให้ดูนะครับว่านอกจาก สาม เมนูแล้วเนี่ย ตรงนี้จะมีวิดีโอซึ่งทุกคนมีจำนวนเยอะมากแล้วเหมือนเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะพาทัวร์จะอยู่ตรงนี้ครับ ใน Office Online หน้าแรกก็จะเป็นหน้าแรกที่เราดูกันอยู่ตอนนี้นะฮะ เราจะเห็นว่า Welcome เพื่อนใหม่ แล้วก็ สาม เมนูบนนี้นะฮะ Easy Ad เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย จะเห็นว่าทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นคนที่มีสถานะเป็นผู้แนะนำและ เวลาผมจะยกตัวอย่างว่า ถ้าตรงนี้เนี่ยคุณชุติมาเป็นผู้แนะนำใครก็ตามที่กรอกมาในช่องนี้นะฮะ จะอยู่ในกลุ่มของคุณชุติมา ซึ่งตอนนี้มีอยู่ เก้า คนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่า การที่ผมมีผมชวนให้เนี่ยทำให้คุณชื่อมาไม่ต้องอธิบายอะไรด้วยตัวเองว่ามีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจจูงใจขนาดไหน เพราะว่าตรงนี้สิ่งที่ผมอธิบายไว้แล้วเนี่ยนะครับจะมีอยู่หลายรายการทีเดียว เราสามารถที่จะทำความเข้าใจกับคนที่เราชวนเข้ามาได้ง่ายมากๆ โดยเราไม่ต้องคุยเอง ตรงนี้นะครับใช้ให้ผมเป็นผู้คุยให้ดีกว่า ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในเมนูที่เรียกว่าผมชวนให้เลยนะครับ ส่วนเมนูอันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเมนูสมาชิกใหม่ ใครก็ตามที่ say yes เข้ามาแล้วนะครับ ในฟอร์ม A ทุกคนจะมีชื่ออยู่ตรงนี้หมดเลย ตรงนี้นะครับ ใครที่มีชื่อแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกนะครับ ก็จะได้รับ Smart Fan Page แล้วได้ฟีเจอร์ทุกอย่างที่ผมคุยมาทั้งหมดเลยนะครับ และสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราจะรู้เลยว่าใครเป็น upline ของเรา ผมยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นผมคลิกไปตรงนี้เนี่ย คุณอมรินทร์นะ ก็จะมีคุณพงษ์นภัสเป็น upline เพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกคนจะได้รับการรายงานทั้งหมดเลย เข้าใจง่ายๆ ใช่ไหมครับ ตรงนี้ในสามเมนู ถ้างั้นผมพาทัวร์แค่นี้พอ อยากทราบไหมครับด้านในออฟฟิศมีอะไร ผมแถมให้นิดนึงนะครับในการพาทัวร์ตรงนี้ ในออฟฟิศเนี่ยจะมีวิดีโออธิบายตรงทางเข้าออฟฟิศก่อนสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก แต่อยากเข้าใจว่าในออฟฟิศมีอะไร เดี๋ยวไปดูวิดีโอตรงนี้เองนะฮะ หลังจากที่เราพาทัวร์ไปทั้ง Easy Add หน้าออฟฟิศนะครับ แล้วก็เข้าไปในออฟฟิศอีกนิดนึงแล้วเนี่ย จะเห็นว่ามีส่วนหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้พูดก็คือเรื่องของ call center call center นี่จะมีบทบาทสำคัญมากๆเลย หากเราดูนะครับว่าเราเริ่มต้นชวนคนเข้ามาแล้วเนี่ย ตัวเราเองจะต้องเป็นคนสปอนเซอร์หรือว่า recruit เองเนี่ย บางทีเนี่ยเราพูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันเนี่ยฮะ ถ้าใช้ call center ทำงานเราจะสะดวกใจกว่าใช่ไหมครับ call center ทำหน้าที่อะไรครับ call center จะทำหน้าที่ควบไปกับ Easy Add แล้วก็การปิดการสมัครฟอร์ม A ในเบื้องต้นนะครับ เวลาที่คนเข้ามาแล้วเนี่ยเขากรอกเนี่ยจะมีอีเมลทำงานใช่ไหมครับ แต่บางครั้งเนี่ยการทำงานของอีเมลเราไม่รู้ว่าถึงไหนแล้ว call center จะติดตามให้นะครับ ตามเบอร์โทรที่เขาสมัครไว้ พอ call center ตามแล้วเนี่ย call center จะรู้เลยว่า ตอนนี้เขาได้กรอกแล้วอีเมลกำลังทำงานอยู่นะ พอผ่านไปสัก สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วันก็ตามเนี่ย call center จะรู้แล้วว่าเป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะกับความเข้าใจของเขาแล้ว เขาน่าจะมีความเข้าใจมากพอสำหรับการสมัครในฟอร์ม A ได้แล้ว call center ก็จะเข้าไปทำหน้าที่ close sale เลย ปิดการสมัครให้ ตอนนี้พวกเราเบาใจไหมครับ เราจะได้ผู้มุ่งหวังที่มีความตั้งใจอยากจะร่วมธุรกิจกับเรา โดยที่มีคน recruit แล้วปิดการสมัครให้ นี่แหละครับหน้าที่ของ call center น่าภาคภูมิใจไหมครับการเป็น call center แล้ว call center มีรายได้ไหม call center ได้รายละ ห้าสิบ บาท น้อยไปไหมครับ ผมซาวเสียงแล้วเนี่ย ทีมทำงานบอกว่ามากแต่กำลังดีนะฮะ ไม่ได้ขอให้ลดเลย คราวนี้ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ย เราอาจจะโทรไปแล้วเนี่ย มีคนที่ปิดการสมัครกับเราแล้วสักสิบเราก็มีรายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ ห้าร้อย บาท ถ้าเราทำเบาๆก็อาจจะแค่สักสี่ราย สัก สองร้อย บาท ก็เป็นตัวเลขที่เราอยู่ได้สบายๆ ใช่ไหมครับ แล้วที่สำคัญคือช่วยให้องค์กรของเรามีการขยายงานทางด้านธุรกิจได้อย่างดีด้วย คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ยจะมาเป็น call center เลยดีไหม ดีมากๆเลยครับ ผมเองเนี่ยอยากจะให้มี call center หลายๆคนเลย เพราะว่าเราจะมีรายชื่อเข้ามาจำนวนเยอะมากๆ แล้วเข้ามาทุกวันด้วย ถ้าไม่มีคนช่วยกันโทรช่วยกันปิดนะครับ รายชื่อพวกนี้จะเป็นรายชื่อที่สูญเปล่า และพวกเขาจะเสียโอกาส ตอนนี้ เริ่มมีความคิดว่าน่าจะเข้ามาช่วยกันเป็น call center แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวค่อยสมัครนะครับ มีส่วนที่ให้กรอกใบสมัครนะครับ อยู่ในหน้าถัดไป แต่ตอนนี้ผมจะเสริมอีก สอง จุด จุดแรกก็คือว่าคนที่เข้ามาช่วยทำ Smart Fan Page เพราะว่าทุกคนที่สมัครเข้ามาจะได้ Smart Fan Page ผมทำคนเดียวไม่ไหวแน่นอนนะครับ และส่วนที่สองก็คือว่า short วิดีโอสั้นๆเนี่ยนะครับ เป็นวิดีโอสำหรับให้สมาชิก เอาไว้ใช้ตั้งเวลาโพสต์ล่วงหน้า เราจะมีวิดีโอสวยๆ สนุก มีเพลงไพเราะ เพราะฉะนั้นคนทำตรงนี้ต้องสุนทรีบ้างเหมือนกันนะครับ แล้วพอมาช่วยกันแล้ว ทุกคนมีรายได้ ก่อนที่จะมีรายรายได้ในออฟฟิศ วันที่เรานั่งว่างอยู่เรายังมีรายได้ใช่ไหมครับ คนที่ชอบอยู่หน้าจอก็ไม่ได้อยู่หน้าจอโดยเปล่าประโยชน์ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นกันเลยดีไหมครับ แล้วจะเริ่มกันยังไงดีล่ะ อย่างแรกนะครับ อยากให้เริ่มต้นด้วยการที่ชวนคนด้วย Easy Add ก่อน เอาคนที่มีอีเมลนะครับ เอาคนที่พอใช้คอมพิวเตอร์เป็นนะครับ เราจะเบาแรงลงลงไปเยอะเลยนะครับ หลังจากชวนมาตรงนี้แล้วนะครับ ให้เพิ่มจำนวนชวนคนเรื่อยๆ แล้วก็พยายามให้คนที่เราชวนเนี่ยสร้างกลุ่มใหม่ รายชื่อจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วรายชื่อนี้จะถูกแบ่งปันให้กับ call center นำไปโทรและติดตามงานให้เรา และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่การทำงานเป็นรูปองค์กร จะได้รับประโยชน์สูงกับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนะครับ หลังจากที่เราทัวร์ในเรื่องของหน้าออฟฟิศหรือว่า Easy Ad มาแล้วเนี่ย ผมอยากทำให้เห็นว่าทำไมผมถึงได้เน้นในเรื่องของการที่มีวิธีการหรือว่า how to ในการทำงาน เพราะว่าสมาชิกกว่า หก ล้านรหัส บริษัทมียอดขายกว่า ห้าร้อย ล้านบาทต่อเดือน และบริษัทจ่ายค่าตอบแทนให้เราเยอะมาก ทำไมคนส่วนใหญ่ที่ทำจึงไม่รวย และวิธีการที่ผมบอกที่มีอยู่ในออฟฟิศเนี่ยเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ได้จริงหรือเปล่า ผมยืนยันว่าเป็นวิธีการเดียวครับที่เข้ามาแก้ได้ เพราะว่าเป็นวิธีการที่เราจะต้องมีแผนธุรกิจของเราเองนะครับ แล้วก็มีระบบปฏิบัติการรองรับแผนธุรกิจของเราด้วย และตอนนี้เนี่ยองค์กรมีแผนธุรกิจเป็นของเราเอง มีระบบปฏิบัติการรองรับทั้งหมด แล้วถ้าคุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร คำตอบเดียวกันครับ นี่คือทางเดียวที่เราจะประสบความสำเร็จ ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่านี่คือทางเดียวที่เราจะประสบความสำเร็จ คือเข้าทำงานในออฟฟิศออนไลน์ ในนี้จะมีเมนูแรกเข้าหลังจากที่เราสมัครฟอร์ม A นะฮะ เราได้ password เราก็เข้าไปสู่เมนูแรกเข้า จะมีผัง A ให้เรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราทำงานผัง A เดือนหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่มีใครทำให้สำเร็จหรอกครับ เราเข้าสู่เมนูที่เรียกว่าเป็นเมนู Silver ตรงมีเมนู Silver เนี่ยเรียกว่าเป็นผัง B แล้วทุกคนเนี่ยมีโอกาสเข้าเวิร์กช็อปทั้งออนไลน์ออฟไลน์ ก็สำเร็จเป็นเจ้าของกิจการได้ทุกคนอีกนั่นแหละ อันที่สาม หลังจากเป็นเจ้าของกิจการแล้วเนี่ยผมมีตัวช่วยในการสร้างสาขา ซึ่งทุกคนเห็นแล้วจะบอกว่าโอ้โหมันช่างง่ายจริงๆในการสร้างสาขาแต่ละเดือน เพราะฉะนั้นเมื่อสาขาเราเจริญเติบโตขึ้นมา กิจการเราใหญ่ใช่ไหมครับ รายได้ต้องเยอะแน่นอน นะครับ ทุกอย่างตั้งอยู่บนทฤษฎีความง่ายนะครับ และผมก็มีตัวสนับสนุนความสะดวกเป็นสำนักเลขา ให้ทุกคนสามารถที่ทำงานในห้องผู้จัดการ โดยไม่ต้องมีอะไรเข้าไปรกในห้อง อยากจะได้อะไรที่เป็นรายละเอียดให้ไปคลิกดูที่สำนักเลขา ตอนนี้พวกเราง่ายแล้วใช่ไหมครับ เรามีทุกอย่างครบถ้วนแล้วนี่ครับ ระบบปฏิบัติการและวิธีการ how to ต่างๆนะครับ เพื่อสร้างให้เงินไหลเข้าบ้าน เราก็คงไม่ต้องกลัวแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะทำงานไม่สำเร็จ เราก็มาเริ่มตั้งต้นนะครับ ไม่ว่าจะชวนคนเข้ามาในกลุ่มแล้วเนี่ยเราจะเป็น call center หรือไม่นะครับ ยังมีอื่นๆนะครับ ที่สามารถที่จะเข้ามาช่วยร่วมกันในทีมงานของเรา แล้วมีค่าตอบแทนได้ทำให้การอยู่บ้านของเราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายหล่อเลี้ยงตลอดเวลาด้วย แล้วพบกันนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนเข้ามาร่วมแล้วก็สร้างกลุ่มกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ